ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น อีฟขอบอกทุกคนว่าอย่าโลกสวย อย่ายึดติดกับคำนี้มาก มันมีคนที่พยายามแล้ว แต่ก็ยังไม่สำเร็จพูดตรงๆคือใครจะโกรธอีฟก็ได้นะ อย่าลืมว่าสิ่งที่เราพยายามไปแล้วอะในหนึ่งอย่างที่มันจะสำเร็จอะมันไม่ได้ประกอบไปด้วยความพยายามจากตัวเราที่เป็นปัจจัยเดียว มันยังมีปัจจัยภายนอกอื่นๆอีกมากมายที่เราควบคุมไม่ได้ อย่างบางคนแบบว่าอ่ะฉันพยายามเต็มที่เลยในการตั้งใจเปิดร้านอยู่ดีโควิดมา อยู่ดีน้ำท่วมมา แต่ถามว่ามันเป็นความผิดของเราเหรอ เปล่านะ ไม่ใช่ มันเป็นปัจจัยภายนอกที่มากระทบแล้วทำให้สิ่งนั้นล้มเหลว เพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นน่ะในบางครั้งถ้าเรายึดติดกับมันมากเกินไปอ่ะมันทำให้เราทุกข์และมันเป็นการลัดทำให้เราอึดอัดทำให้เราเจ็บ แล้วสุดท้ายอ่ะถ้าเกิดเราไม่ปล่อยวางจากความคิดนี้อ่ะมันจะยิ่งทำให้ self-esteem ของเราต่ำลง ให้เราสงสัยในตัวเอง แล้วทำให้เราคิดว่าเราไม่ดีพอหรอ ไม่จริงๆแล้วเราทำดีที่สุดแล้วตัวเรารู้ ไม่จำเป็นจะต้องให้ผลลัพธ์ออกมาชี้วัดเรา ไม่จำเป็นจะต้องให้ใครมาบอกว่านี่คือคุณพยายามแล้ว นี่คือคุณทำดีที่สุดแล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญอ่ะคือความรู้ตัวเอง เมื่อเรารู้ตัวเองแล้วเราต้องมั่นคงกับตัวเองด้วย อย่าปล่อยให้เรื่องภายนอกอ่ะมากำหนดคุณค่าในตัวเรา แต่อิมไม่ได้หมายความว่าการพยายามไม่สำคัญนะคะ ทุกคนการพยายามยังสำคัญอยู่และทุกคนควรพยายาม เพราะการพยายามเป็นการทำให้เกิดแนวโน้มที่จะสำเร็จมากกว่าการไม่ทำแต่นั่นแหละอย่างที่อิฟบอกพยายามแล้ว อย่าคาดหวังทำให้ดีที่สุด เพราะว่าการคาดหวังเนี่ยมันคือการผูกความสุขตัวเองไว้อยู่กับผลลัพธ์ ถ้ามันได้ฉันจึงจะมีความสุข เพราะฉะนั้นลองปล่อยวางและลองใจดีกับตัวเอง ข้อคิดทัศนคติหรือคำสอนบางอย่างอะเราลองเอามาปรับให้มันเป็นทางสายกลางกับตัวเอง ถ้าเกิดเราไปยึดติดกับสิ่งนั้นมาก บางทีมันอาจจะทุกข์เกินไปก็ได้นะ อย่าลืมว่าแม้ความพยายามของเราอะสุดท้ายแล้วมันจะล้มเหลวนะ แต่สิ่งที่เราได้คือ skill คือบทเรียนในชีวิต คือประสบการณ์ที่เราสามารถเอาไปใช้กับชีวิตด้านอื่น ๆ แล้วก็ไปใช้กับชีวิตในอนาคตของเราได้ เพราะฉะนั้นค่ะทุกคนความพยายามเป็นสิ่งที่ทุกคนควรมี แต่อย่ามีมากเกินจนเรารู้สึกกดดันนะ